เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลล์พรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะผมจะพามารีวิว เจ้าคันนี้เลย GPX DEMON หนึ่งร้อยห้าสิบ GN นะครับผมนะ ตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ GN นะลูกค้านะ เป็นทรงสไตล์ Naked Bike นะอ่าสวยๆเลยนะครับผมนะแบบว่ามินิมินินะครับไซส์น่ารักน่ารักเลย ชุดสีตัวรถนะลูกค้านะเป็นสีขาวตัดด้วยสีดำนะครับผมนะแล้วตัดด้วยโครงถักสีแดงนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าค่าย GPX เลยก็ว่าได้นะฮะนี่เลยเครื่องยนต์เดิมๆแห้งๆครับไม่เคยแกะเลยเป็นระบบคาบูนะครับลูกค้าท่อเดิมมาให้นะออกล่างนะครับผมนะมีท้ายสั้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็มีกระจกติดปลายแฮนด์มาให้นะครับเจ้าคันนี้นะสวยๆเลยนะครับผมดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานนะรถพร้อมขับขี่เลย อาจจะมีรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยนะฮะเจ้าคันนี้นะลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับผมโดยรวมรถสวยพร้อมขับขี่ใช้งานมากๆเลยนะนี่ท้ายสั้นแล้วก็ไฟเลี้ยวหลังแต่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยดีกว่านะอ่าประมาณนี้เลยนะครับหากใครสนใจเจ้าคันนี้นะรถเล็กๆน่ารักน่ารักเอาไว้ขับขี่เล่นๆนะฮะเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะครับหากใครสนใจนะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับ